คุณเน้นย้ำอีกทีนึงนะ เราต้องหาควอไทล์ให้เป็นก่อน เพราะว่าควอไทล์เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไปสร้างแผนภาพกล่องได้นะ ไปสร้างแผนภาพกล่องได้ อันนี้ครูเน้นย้ำนะ นักเรียนลองมาดูโจทย์ข้อนี้กัน ข้อนี้เขาให้หา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ก็คือควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง แล้วก็ควอไทล์ที่สาม จากข้อมูลที่เขาเนี่ยกำหนดมาให้ นี่ นักเรียนอีกครั้งหนึ่งพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือเอาข้อมูลมาเรียงกัน เวลาเรียงเรียงจากน้อยไปหามาก ครูก็เอาข้อมูลจากตรงนี้นะ เอามาเรียงเลยนะ เรียงจากน้อยไปหามาก ตัวแรกก็คือ สิบ ถัดมา สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นักเรียนเขียนตามครูเลยนะ อ่ะ เขียนตามครูได้เป็นแบบนี้นะครับทุกคน จากนั้นขั้นตอนที่สองเราหามาตรฐานของไอ้เจ้าตัวเลขที่เราเนี่ยเอามาเรียงกันแล้ว ครูให้เทคนิคไปก็คือการตัดซ้ายตัดขวาใช่ไหมตัดซ้ายแล้วก็ตัดขวา เราตัดกี่ครั้งดี ตัดสักสามครั้งก็พอ เอาสี่ครั้งมั้ยเอาสี่ครั้งดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็สร้างกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา นี่ มัธยฐานจะต้องอยู่ในไอ้สองตัวนี้ นี่อยู่ในสองตัวนี้ ซึ่งมันก็คือตำแหน่งตรงกลางระหว่างสองตัวใช่ไหมตรงนี้คือมัธยฐาน ซึ่งมันก็คือตำแหน่งของ คิว สอง นั่นเองนะครับผม เอ ถ้ามันอยู่ระหว่างสองตัวนี้เราทำยังไง หลักการพื้นฐานกันง่ายๆเลยก็คือจับเอามาบวกกันหารสองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยครูก็เอา สิบสี่ กับ สิบห้า มาบวกกันหารสอง แต่ว่านักเรียนทำไฮไลท์ไว้นิดนึงว่าเนี่ยมันจะต้องตกอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้นะ เนี่ยตรงกลางตรงนี้ครูเขียนให้เลยดีกว่า อันนี้คือ Q อะไร คิว สอง นะครับ โอเค เอา สิบสี่ กับ สิบห้า บวกกันแล้วหารสอง คือหาตัวตรงกลางนั่นเอง สิบสี่ บวก สิบห้า หารสอง นะครับ ซึ่งมันก็คือ ยี่สิบเก้า หารด้วยสอง มันคือ สิบสี่จุดห้า หลายคนบอกว่า เออ ครูครับ ผมเห็นครูคิดเลขอย่างนี้มาหลายหนแล้ว ทำไมครูต้องคิดเลขแบบนี้ด้วย เราก็รู้ว่า สิบสี่ กับ สิบห้า เนี่ย ตัวตรงกลางมันคือ สิบสี่จุดห้า นะครับผม เนี่ย ทำไมเราไม่ตอบเลย ใช่นักเรียน ใช่นักเรียน เออ ครูรู้แหละว่ามันคือ สิบสี่จุดห้า แต่ครูอยากแสดงวิธีทำให้ดูอะ ทำไม เพราะบางครั้งนักเรียนรู้เลยป่ะ ครูที่โรงเรียนเนี่ยเขาอยากรู้ที่มาด้วยว่า เออ ไอ้เจ้า สิบสี่จุดห้า เนี่ย มันเกิดจากตัวเลขไหน รวมกับตัวเลขไหน แล้วหารด้วยสอง เนี่ย บางครั้งครูที่โรงเรียนเขาอยากรู้ เราก็ทำให้เขาดูหน่อย ใช่ไหม เราต้องทำเป็นนะ ไม่ใช่แบบ เออ ผมเห็นแล้วผมตอบเลย ผมเห็นแล้วผมตอบเลย บางครั้งเนี่ย ครูเขาอาจจะไม่ต้องการกันก็ได้ เขาอาจจะต้องการที่มาที่ไปของมัน ฉะนั้น เอ่อ ถ้ามีเวลาทำให้ครบ แต่ถ้าครูเขาไม่ซีเรียสนะ ถ้าครูไม่ซีเรียสนะ นักเรียนก็เขียนไปได้เลยว่า สิบสี่จุดห้า นะครับ โอเค สิบสี่จุดห้า คืออะไรอ่ะ คือ คิว สอง ใช่ป่ะ คือ คิว สอง คือ สิบสี่ จุดห้า นะครับผม เรียบร้อยนะ ถัดจากนั้นนะครับ ถัดจากนั้นเรามาหาอะไรต่อ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูล ข้อมูลที่อยู่น้อยกว่า สิบสี่จุดห้า นักเรียนครูพูดนิดนึง หลายคนมักจะทำผิด อ๋อ หา คิว หนึ่ง ใช่ไหมครับครู เอาข้อมูลตรงนี้มาก็พอครับครูเนี่ยก็คือ สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม นักเรียนนี่คือข้อควรระวัง <laughs> นี่คือข้อควรระวัง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ นักเรียนต้องเอา สิบสี่ มาด้วย เอา สิบสี่ มาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงเนี้ย คิว สอง เนี่ยมันคือตัวตรงนี้ต่างหาก มันคือตัวที่อยู่ตรงกลาง มันไม่ใช่ สิบสี่ นะ มันคือ สิบสี่จุดห้า ฉะนั้นเวลาเราพิจารณา คิว หนึ่ง เนี่ย กรุณาลากกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้เลย ซึ่งเน้นย้ำนะ เอา สิบสี่ มาด้วยนะ เอา สิบสี่ มาด้วยนะ โอเคป่ะ เพราะ สิบสี่ มันไม่ใช่ คิว สอง สิบสี่ มันไม่ใช่มัธยฐาน ใช่ไหม เราจะต้องเอาติดมาด้วย ก็คือมี สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ เขียนเลยนะ มี สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ หามัธยฐานนะ มองออกไหม มองไม่ออกก็ตัดซ้ายตัดขวา ตัดอย่างละสองแล้วกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่คือมัธยฐาน มัธยฐานตรงนี้นะ มันก็คืออะไรนักเรียน มันก็คือ คิว หนึ่ง นั่นเอง นี่มันคือ คิว หนึ่ง นั่นเอง เราเขียนเลยอะว่า คิว หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง นักเรียนยังตามทันอยู่ใช่ปะ อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆนะ ยัง ยังไม่มีความซับซ้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้ยังง่ายๆอยู่นะครับ ถัดจากนั้นเราก็มาหา คิว สาม คิว สาม เนี่ยยึดหลักการเดิมนะ ครูถามเอา สิบห้า ไหม เอา เอา สิบห้า เอา สิบหก เอา สิบเจ็ด เอา สิบแปด เอา สิบเก้า มาเขียนนะครับผม อ่ะ มี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ตัวตรงกลางคือตรงนี้ใช่ป่ะ เออ มองออกไหม มองออกนะทุกคน นี่ ซึ่งตรงนี้มันก็คือ Q อะไร คิว สาม นั่นเองนะครับ อ่ะ เราสรุปเลยนะว่า คิว สาม เท่ากับ สิบเจ็ด นักเรียนสรุปคำตอบให้ครูอีกครั้งหนึ่ง คิว หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ คิว หนึ่ง เป็น สิบสอง คิว สอง เป็นเท่าไหร่ คิว สอง เป็น สิบสี่จุดห้า คิว สาม เป็นเท่าไหร่ คิว สาม เป็น สิบเจ็ด นะครับ คิว สาม เป็น สิบเจ็ด นะครับผม